หันหลังเบินงนึงก่อนหันหลังเบิ้งผมทุกคนผมบ่ได้ซะอยากซะกับพ่อแม่ทุกคนพ่อแม่ผมแม่ให้ซะจักเทื่อมีเจเอฟซีแบบหมักย้องผมอลิสาบ่ได้แบบมาเบิ่งผมมืออลิต้าก่อนเนาะปกยาวๆจงได้จัาปีจงได้4ปีสบายดีสบายดีทุกคนตอนนี้เกย์กับซองอลิสาสาวน้อยเวียงจันเนาะมื้อนี้เฮากลับมาอยู่ที่บึงทัดหลวงอีกแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้จะบ่คือแต่ละเทื่อที่เฮามาเนาะมื้อนี้อลิสาได มีแขกที่จะมา่วมคลิปนะมูนี้ก็จะเป็นดาวติ๊กตอกอยู่อุดมไซ์แล้วก็จะมีอยูทูบเบอร์สาวลาวอยู่อ่าเขตใต้เนาะจะเป็นสวรรค์เขตเออสวรรค์เขตแต่อตอนนี้เขาก็กําลังมาท่าิคนอยู่ที่บึงเนาะตอนนี้ลิซาอยู่กับเอื้อยติงไตเอือยสยีงสยงจะไปดีเดิม ชื่อไงซื่อแอนนี่เด้อแอนนี่มาจากใสมาจากเมืองฮินเทิร์บสาวฮินเทิร์บเด้อสาวฮินเทิร์บผูเบาลายแล้วแล้วผู้สาวได้มีบ่มีผู้สาวคาลายคือกันมีทุกคนงามแต่อยู่ฮินเทิร์บมีบอนเที่ยวบ่มีมันใกล้วังเวียงใกล้เมืองเฟืองเลยบอนเที่ยวอยู่ฮันหลายเลยไปทาง่วนก็ได้เนาะเมนถ้าว่าได้ไปก็คือแซ่ทาเลยได้ ตอนนี้อ่ะเอ้แอ้นนี้กำลังเห็ดอ่ะอย่างยุกอาซีพหังอย่งตอนนี้ตอนนี้ลักลักเลยก็คือขายออนไลน์แม่งลักลักก็คือขายออนไลน์ขายยังขายเบงอีเี่กับตากูดังตาขายถืออ่าคือตัวนี้เขาจะเป็นแบบตัวแทนใหญ่เลยบอกเมนลักลักก็คือจะแบบเป็นสายคอนเทนต์แล้วก็สายไลฟ์สดแล้วก็เป็นคอนเทนต์ก็คือจะค่าๆเป็นตลกพิหาเนาะอ่าไผ่ที่เล่นตีโตอาจจะเคยเห็นอันนี่มันบอกมาเค็ดคลิปตลก กับไผ่กลับไอ้คำหกเจ้าวางเส้นทางนี่ไหมมันตั้งเป็นแบบนี้แหละคอยบุยากครบเจ้านะคอยบุยากครบคุณถูกแบบนี้นะคอยหูแต่อุดทูกเป็นกากอนอุดทูกเป็นกันก่อนซาบะคอยบุยากฮักเจ้าแล้วคอยระดุดของปูก็เป็นตาไอ้ต้นในนอกคนแบบนี้นะทุกกระทุก การเป็นทีมงานถ้าสมุดไยที่ไปว่าอยากขายออนไลน์เนาะเข้ามาทีมงานพวกเขาได้เขาจะดันกันเขาจะเฮดคอนเทนต์ไป็นการเป็นทีมงานเลยแมนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเฮดคอนเทนต์มาถ่ายคลิปอยู่ที่บึงนะทุกคนนี่บรรยากาศน้ำเองปินมาบรรยากาศนี่ก็จะมีคนมาออกกําลังกายเนาะแต่ว่ามื้อนี้เขาได้มาออกกําลังกายเขามาถ่ายบรรยากาศมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้บึงเนี่ย เบิ่งท้องฟ้าฟากนี่เบิ่งมันจะมืดแล้วเนาะเริ่มเบิ่งคลื่อนคึมคึมเบืฮู้ว่าฝนจีตกว่ะไม่ใสโอเคเดี๋ยวเขาจะมาถ่าเบิ่งตอนที่อ่าเอื้อยอ่าที่เขาถ่าเนาะมาฮอดเดี๋ยวถ่าเบิ่งเนาะว่าจีเป็นไผมาจจกใสโอเคคนตอนนี้ยูทูบเบอร์ทางภาคใต้ของมาฮอดเลยอันนี้คือเหมือนโอ้เนาะโอ้แต่ว่าแต่ ลึงลึงเรยแบบเสียสำเนียงมันไปทางใต้เนาะเขาก็เลยแบบลึงคนแรเขาบอกว่าใต้เนาะอ่ะเอาเอาไม้ติดเสื้อตกติดเสื้อมันวะอันนี้จะเป็นอันพ่อแมย์เนี่ยอลิต้าเนาะสวัสดีเด้ออลิต้าสวัยดีเนาวรายการนี้เป็นพ่อแม่์อลิต้าเพิ่นมาส่งมาส่งมาเียกเบามาเียกจังมือโคจังมาไ่ามาเลยสามวันแล้วโอ้สามวันเดี๋ยวสกลับเมื่อไหร่อาจจะสองวัน หักยูใส่หนิไก่ปอพักอยู่เล่นด์นมาร์กแลนด์มาร์กอ่ะดูโอ้ยูเทลเคมโคลโดยตัวจริงเมย์ด้ยอาริต้างามเนาะโดยงามเช้าก็รูอีเมย์ที่ตามอยู่ในคลิปตลอดฮานก็เห็นตัวจริงบังหวังไปสวันน่เขตกับไปแวรินบานสวนเด้อร์ดูแต่ในเมืองบ่บานอยู่เขตนอกพี่นะห่างจากตัวเมืองสวันน่เขตนะเกือบร้อยปอหกสิบกิโล สบมีบนเที่ยวหลายบ่อยู่สวรรค์ขั้นบนเที่ยวกับบ,ลบนลนยเตะเดจอาหารอาหารบันเทิงขลาไล่เฮง <c oughs> <อ>แต่ก็ไม่ค่อยได้ไปดอกส่วนไลน์ไปหลินไปพวกธรรมศาสตร์ไปพวกน้องเต่าโบพวกซุยโบพวกสวนหรือว่าอาหารอาหารที่เป็นสวนไดอยู่ถ้าไปถ่ยายคลิปส่วนไห,หนนรรนก็ถ่ายเองอยู่บ้านถ่ายเองอยู่บ้านแบบชีวิตประจำวันเนาะบ้านประมาณแค่นั้นแหละ เพราะว่าเอฟซีก็ขอมาเนาะอยากให้อ่าไปหาอาริตาโบลว่าอยากให้มาเจอกันเนี่ยสิวันนี้มีโอกาสได้มาเจอกันวันนี้มีโอกาสตัวจริงงามคืออะไรก็เออนนี่บอสส่น่บสวนก็คือสิบ่ได้เจอกันอ um ันนี้อันนี้เป็นคนอ่ะเป็นสะพานเป็นสะพานเบบ้าโบก้าทักไปหาเฮาก็บ่ฮู้ว่าสินัดเจอใช้อื้อยเพิ่นกัว่ามาไาย มาถ่ายคลิปน้ำเนมาลินกันเนพอได้หูจักแพงกันมีมีบ้านอยู่เวียงบ่บ่มีมีแต่พี่น้องมูคูทั้งพอคิดได้ว่าคูพร้อมธุรกิจโดยอืมโอเค เดี๋ยวพอกับแมสิมีเวียกไปต่อพี่แต่ฝากเอออิตาไว้เดี๋ยวลูกมือส่งโอเคคับไปไห้ก็โทรหาแม่ค่พ่อเด้อโอเคโอเคดูด้ดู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 ดลดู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 ักทุกคนเดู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 ดมาเดูดูตูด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 ามาดูดูดัดูดูันดูดูด วันที่เขาได้ปะบดจื้อบจือค่ไปเซเนมาแล้วสามสี่มือไปเซมาแล้วสามคืนมาได้ประมาณสาสามคืนสองมือเอ้ยโมเมนต์สามมือสองคืนมาแล้วก็ไปเบียกน้ำผึ่จนแบบบรนน้หวางหวางว่าสิไปยากลินนั่นไปอยักลินนี่อ่ะอ้ค่าเดี๋ยวมายืนเทียบกับอลิตาก่อนสวาสดีโอเคยจะ อ c บเอฟซีบอกให้เอฟถ่ายรูกับเวอาิตาก่อนนี่มีบออันนี้ทำมาบึ่งนองคนากสยางผ่านยางไก่ตลอดสอเห็นปะมาเลนโด์ไปบ้าไปกอนโดยคุณอาจสีบึงเฮาฮุจังเฮาพานยูทูบเนาะ คือกันรู้จักเอื้ออลิต้าสาวผมยาวแล้วก็ภูจักทางอ่าไอ้เผงอกอกยเนาะก็คือเป็นยูทูบเบอร์น้ากันอ่าเป็นอย่างคือบรมาน้ากันไอ้เผิงเราไปอยู่ปักเซนะออศัยชีวิตอยู่พุ่นย้ายบ้านบอบอท่างคัมภีรย้ายบ้านแบบว่าเราอยู่บ้านเลยเน็ตบ้านเราก็บดีแล้วก็เราบม่ได้ถ่ายคลิปขันบด้มหาอะนะแล้วก็เลยแบบว่า ตอนถีบบริมาหากันนด่กเราสิไปอยู่ปักเซมันจึงได้ถ่ายคลิปได้ยังเน็ตก็ดีนะก็เลยไปอยู่พุ่นมีมูขูน้ำเนยอยู่บ้านแล้วบมีไยเลยเด้นออกจากอยู่งอนเดี๋ยวหันหลังเบิ่มนึ่งกอนหันหลังเบิ่มผมทุกคนผมบ้ซะอยากซพะมยทุกคนแม่พ่อแม่ให้ซะจะกือื่อมีแต่เอฟซีแบบหมักยองผมอลิสาบ่ได้แบบมาเบิ่งผมมีอลิตาก่อนเนาะปกยาวจงได้จะปีจงได้สี่ปีสี่ปีตัดเลย ตัดแบบตัดปลายตัดปลายปลายแต่กระตัดตัดตัดแหงตัดแหงยาวโดยขีดลับเปนยาวดูไวทุกคนอันนี้แหงตัดแหงสั้นเอาตัดลายตัดปลายแบบพอเห็นมันกระตุ้นเส้นผมมานะคือตั้งคนอื่นแห่เขาจะถ่ายคอนเทนต์ต่บอนนะทุกคนเดี๋ยวก่อนอันเห็ดยูทูปมานี่เห็ดก่อนข่อยนะเนาะเมนเฮ็ดโกนแต่ว่าเอลิซาอีแองไปแล้วเอาแต่เอลิซาอยู่จากปีสิบห้า โอ้สิมหาต้องเอ้อหาหาก็สิมหาปีนี้สิมหาปีนี้อยู่มอดได้แะกำลังสิขึ้นมอโฮโอ้แสดงว่ารุ่นน้องลายเติบได้แล้วลิตาเจ้าปีละสิบสิบเก้ากำลังซีขาวสาวจบมเจ็ดมาสองปีทางบัณฑไปเรียนต่ออืมเฮ็ดอ่าคิดว่าเฮ็ดอาชีพอย่างละเฮ็ดทางซ้ายนี่เลยมันบอกเมนกะทางซ้ายนี่เนี่ยแหละเฮ็ดแว่นน้ำพอลเมนี่ธุรกิจอ่านทางบ้านเมนแต่เดี๋ยวนี้ฮะส่วนไล่ออกมาเฮ็ดของตัวเองไล่กลัว ยก็ค <tongue? S 2> ืออ oh, ันต <the same. S 1> ั้งหน้าตั้งใต้เห็ดยูทูปินแหละออ๋ก็เฮ็ดทุกมื้อเฮ็ดเรื่อยๆนอนลงตลอดเกือบมาทุกมื้อมีเคยมีได้แบบทุกมื้อจนบ่พักหั่นน่ะก็คนหลับก็ดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบบางเทื่อเฮาก็บ่มีผู้ถ่ายนําแล้วก็บ่ฮู้สิถ่ายแบป็นหั่นน่ะจริงจังหลายเฮาก็เมื่อยตัดเองบ่ตัดเองลงเองแม่นเฮ็ดเองทุกอย่างเพราะว่าทำแรกๆก็แฟนสอนไอ้ฝืนซ้อนเนาะสอนแต่ละอย่างแต่ละอย่างเฮาก็เรียนรู้ด้วยตัวเอง ก็เห็ดดุโดยตัวเองโอเควัน <laughs> <laughs> นี้ก็ได้มาหู้จักกันหาก็ได้ล้มกันตัวจริงตรงนี้รั <laughs> จกจะเป็นเผื่อนในเฟซตอนไหนเนาะ <laughs> ไม่ลนะเขาขอไป <laughs> อ,<ม>อ่านเอ <laughs> ขีดว่าเจ้าหันรุ่นกล่าวคราวเดียวนะประมาณ <laughs> เพราะเบิ่งในคลิเปเัาเบิ่งคือคน <laughs> เป็นคนใหญ่ไงคนใหญ่คนสูงไผวเตี้ยสิบเก้าตัวน้อยนะครับงั้ว่าท่านใหญ่สักเนาะเจ้าแปลว่าเป็นคนที่แบบว่าใหญ่ไว หาเงินเองเด้มันก็เป็นน้ำกล้องบอสตัวจริงกันงามนะคะตัวจริงคือในกล้องบออันในกล้องนะเบิ่งคู่ผูใหญ่ตัวจริงค่ะเด็กน้อยเฮงเด็กน้อยเฮงบุ่มอเน้อยเด็กน้อยวันนี้ขนะะกะว่าประมาณสิบแปดปีนี่แหละสิบแปดปีฮะก็จมโมเจ็ดไปสินะเห็มนผ่านตอนนี้ยังะก็สิขึ้นมาหกเนาะทุกคนโอเคปาเดียถ่ายติ๊กตอกนับเลยเราวก่อนโอ้ เฮ็ดประมาณนเอาตีเลยบ่ตีตีกปิวนนุเนาะมันกระตกตกี้ยกเฮาตบเด้อเด็กลตบเี้ยนะงกับันกนจนเบียวใครปากเบียวปากเบียวเทมอะจได้เบิ่งว่ามเอาลงนได้ไหมะตบโพตบโอันนี้เขาจะมาถ่ายคอนเทนต์กับไอ้คมพักมา จะก,ก็ปีนไปยอดเทิงคันที่ยังค่อยมอก <laughs> าก,ก็ปีนแล้วก็จะก็เอาลงบอกจนบอกมันตกปีนยนโอ้อเห็นเราเห็นเราลงอยู่ <laughs> ตบจริงๆๆๆ <laughs> เจ็บจริงเหอะไร อไมมแม่นี่ยหใครเห็นแบบคนถ่ายคล้องมาขุเบ่งขุดบงกันนี่ถามกอนจะหู้ซื้อข่อยบอกใครเรื่อมแล้วกต้าซื้ออาริสาอาริสา a ม e n เซนฮารมาขุดมาเลยเอาวันจะทำ่คยเด้อ ก็ยังกิซื้อไปว่ะพูดไทยแล้วก็ไทยลาวเดี็กๆแบบหมดเลยฮะสู่คนดังสู่คนงามอ๋อน้องซื้ออย่างไหนน้องซื้ออย่างซื้อมีน้อยซื้อมีน้อยอันนี้เอ้ะไรอ้ไน้องวะแมนเอ้ยรนะฮัะน้องน้องซื้ออย่างน้องซื้ออลิซาอลิซาบูจือพอว่าเสร็จไปจะบอตอมไปนอบ เบิ้งหลักฐานมีบ่อหลักฐานเจ้าบ่อโต้มืมอนี้มานทำไผ่ก็มากับน้องอ๋ออันนี้น้องว่ะน้องซื้ออย่างน้องซื้อมีน้อยซื้อมีน้อยน้องน้องถ่ายไอ้บอหนิไอ้พอยถ่ายเด้อนาหัศในอนู่นคือแบบนาหัแทร์นะไมยพี่ไปขึ้นนะขึ้นพูดนะพูดรู้นาหัศไปจอดนะเนาะ แบบเธอเป็นคนน่าหักเนาะเลยอ,อ๋อคนนาแม่คนนี้ก็น,หนาหัากเนาะจ่านาหักเนาะซื้ออย่างไหนเซฟ้าเซฟ้าไม้หนา,าคนเดียวนี่มันบอกมกัาม,มูมูซื้ออย่างม <Sie> นูน้อยมูซื้ออย่างนะำมูโอ๊ยมูซื้ออย่างนะำมู ไเป็นคนดังจะเป็นคนดังวะบอกุ่งเมีนโอ้ยคนดังเนาะพอปรดังเเดังกินชมพโบวนเนคนดังแล้วาได้ลมาะย่างน่จะไปดีอลิตาโยอลิตาวะอยวทได้พูดเบิ้งพมพุยาวเลยอันไมสำหับไม่บอนี่นะคะ ดมหอมได้พูดหอมเมื่อนี้อันเมื่อนี้พัวบปได้มาวะแฟนแฟนแฟนู่ปักเซ่แฟนแฟนบปได้มาวะบปได้มาเมื่อดูเป็นพ่อไม่ไม่ยังมีกลิ่นได้หนึ่งเนาะไม่บอกคอะย้ายไถ่ภูมิลำลามะย้ายไถ่ภูมิลำลาวมีแต่บินตรงไปปักเซ่โอ้ันได้เนาะส่นเด็กสาวิไปหาเราอ๋อมันจะแอบคิดฮอดเด้อันนี้อันนี้เต้นวะอันนี้แอนนี่อันนี้ซื้ออย่างอ้าวอันนี้ซื้อคำหา กรุกนี้อยระปุกนี่ซื้อยังจลีมานี่มาเต้นคำข้านี่คิดหนึ่งรวมกันเลยมีกดำปูมาเนาะกินไม่ล่ะนะกินข้าวเร่อมาชิเดีกันเลมาเลยหยักมาเลยพอต่งรเแม่เ็นชาลก็มี เมนคข้กะเตี๋ยงคนน้เ็ไน่เรไม่เคยฟังไก่เหี่ยวคันทออยู่บริเวณแหมทุกคนตอนนี้เอยอลิต้าจิกับแล้วก็ไปใส่ก็ไปห้าพอเมย์ยุหันอาหารแล้วมืออื่นกับมือละอื่นก็ะออกมาเลย้ยบายด้อยินดีที่ได้รู้จักฝากฝากซ่องในเด้ออิต้าสาวผมยาวเนาะ โดยมีาจครนีน่ยไพวันนี้เท่ากับมีโอกาสเนาะได้มาเจออริตากับยินใจลายแล้วก็รู้สึกยินดีเนาะที่ได้หูจักกับอริต้าแล้วก็ต้องมีเจอที่สองที่สามที่สี่เนาะตั้งแต่ม,มาเขาให้เกินกับกับอยากติดต่อหาอยู่ห้างมาหลายคนยันหลบซุ่มดันอย่างเช่นงไงเพืตอนตนัวอย่างเ <8 S 1> ช่นอป แถวอันไปหาเรือว่าาขมไปสวัสดิเขตรีดอะตะลินบิัรบบางส่วนเดี๋ก็มีบางส่วนเนาะอันนี้ก็มีบางส่วนแต่ว่าเห็นไปสวัสดิ์เห็นในคลิปนี้คือแบบเป็นแบบเป็นนกเปนกวางเลยเป็นบล็อกสกีสกีนี่เมี๋ยวก็ขี่ปะอยากพี่พาไปขี่แต่ย่านบล็อกปัดไปใส่สุสีตกมัเป็นยังไงอกเลิกปะล่ะเลิกก่ะมันลอยอยู่สุสีมันอ๋อโอเคเดี๋ยวมีโอกาสเนาะกับสีไปอยากเมื่อลิต้าอยู่บ้าน จะได้เหรดี๋ยวไปบ้านสวนเพิ่นเหรอออกออกแปลนสวนข้าบ่อไปสินะไปปิ้งปลาไปยังกินแต่ว่าส่งนะขอเนอริซ่าอุบะหวานเลยเดินมาพอสุดนี้เราเรียกมันบอกไปเรียกมาพรอมเก็มีโอกาสเนาะก็อยากให้เนอริต่าไปยามอยู่เือนแต่ว่าันนี้เขากาสได้มีโอกาสมาให้พี่น้ำกันแล้วก็คือตามคำขอเอฟซีเนาะอยากให้เขามาเจอกัดวันนี้เขาก็ได้มาให้กินกันแล้วเป็นซุ่งด้วยเนาะป็นคนตัวแรกก็แซ่ ไ่สาสานซานน้อยวิ่งกันทรนบอลไปกนกัังใจให้อลิตาสาวคนยาวหน่อยดูายโอกาสหนาเจกันใหม่